สวัสดีครับคุณเคยสงสัยไหมว่า ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมหรือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นวัดผลได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราได้ก้าวข้ามเครื่องผูกมัดบางอย่างไปแล้วจริง สังโยชน์สิบประการเครื่องวัดตัวเองสู่ความพ้นทุกข์สวัสดีครับคุณเคยสงสัยไหมว่า ความก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรม หรือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นวัดผลได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราได้ก้าวข้ามเครื่องผูกมัดบางอย่างไปแล้วจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงมอบเครื่องมือที่แม่นยำและเป็นสากลไว้ให้เราแล้วนั่นคือ สังโยชน์สิบประการ หรือเครื่องผูกมัดสิบอย่าง ที่เหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณของเราไว้ไม่ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร สังโยชน์แบ่งเป็นสองกลุ่ม เบื้องต่ำห้าและเบื้องสูงห้าสังโยชน์ ทั้งสิบนี้เปรียบเสมือนด่านทดสอบที่คุณต้องผ่านการละสังโยชน์แต่ละข้อบ่งบอกถึงการบรรลุธรรมขั้นต่างๆวันนี้เราจะพาคุณมาวัดใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์เพื่อดูว่าคุณก้าวหน้าไปถึงจุดไหนแล้ว หนึ่ง สักกายทิฏฐิหนึ่ง สักกายทิฏฐิการยึดมั่นในตัวตน คือความเห็นผิดว่านี่คือตัวเรา นี่คือของเรา ไม่เข้าใจว่าร่างกายและจิตใจเป็นเพียงองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากคุณยังทุกข์หนักเมื่อใครวิจารณ์ร่างกายหรือความคิดของคุณสังโยชน์ข้อนี้อาจยังเหนียวแน่นอยู่ สอง วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย สงสัยในพระรัตนตรัยสงสัยในผลของการกระทำกรรม และสงสัยในหลักธรรมที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์หากคุณเชื่อมั่นในทางที่ถูกต้องอย่างไม่คลอนแคลนแม้มีอุปสรรค คุณกำลังก้าวข้ามข้อนี้ สาม ศีลพัตรามาสการยึดมั่นในศีลและพิธีกรรมอย่างงมงาย คือความเชื่อว่าเพียงแค่ทำตามพิธีกรรม หรือถือศีลบางอย่างที่ไม่นำไปสู่การดับกิเลสก็จะบรรลุธรรมได้ โดยไม่มีปัญญาหากคุณทำความดีเพราะเข้าใจเหตุผลของมันไม่ใช่เพราะอยากได้อิทธิฤทธิ์ ข้อนี้ก็เริ่มคลายตัว เมื่อละสามข้อแรกได้คุณจะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน แต่ยังเหลือสองข้อที่ต้องทำให้เบาบาง สี่ กามราคะความติดใจในกามคุณ ความพอใจติดใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ทำให้เกิดความสุขทางโลก ห้า พยาบาทความปองร้าย ความโกรธแค้นไม่พอใจหรือคิดร้ายต่อผู้อื่น หากสังเกตว่าความโกรธของคุณสั้นลงมาก และความต้องการทางโลกไม่ได้ครอบงำจิตใจเหมือนก่อน คุณกำลังใกล้ความเป็นพระอนาคามีสังโยชน์เบื้องสูงห้าอุทธัมภาคีสังโยชน์ สังโยชน์ที่ถูกละได้เมื่อบรรลุธรรมขั้นสูง ซึ่งผูกมัดไว้กับภพอันสูงกว่า หากกามราคะและพยาบาทหายไปโดยสิ้นเชิงนั่นคือคุณเป็นพระอนาคามีแล้ว ทีนี้มาดูเครื่องผูกมัดขั้นสูงสุด หก รูปราคะความติดใจในรูปภพ คือการติดใจในสภาวะแห่งฌานที่มีรูปเป็นอารมณ์แม้แต่ความสงบอันประณีตก็ยังเป็นเครื่องผูก เจ็ด อรูปราคะความติดใจในอรูปภพ คือการติดใจในสภาวะแห่งอรูปฌานซึ่งละเอียดกว่าแต่ยังไม่พ้นจากความยึดถือ แปด มานะความถือตัวถือตน การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นไม่ว่าจะดีกว่าด้อยกว่าหรือเท่ากันการรู้เท่าทันความรู้สึกอยากเด่นอยากได้รับคำชมก็คือการทำงานกับมานะ เก้า อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน ความไม่สงบของจิตที่ไม่อาจตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ได้เป็นอุปสรรคขวางกั้นสมาธิชั้นสูงลองวัดดูว่าจิตของคุณสงบได้นานแค่ไหนแม้ ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย สิบ อวิชชาความไม่รู้แจ้ง ความไม่รู้ในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถือเป็นสังโยชน์ตัวสุดท้ายที่ร้ายแรงที่สุดการละอวิชชาได้ โดยสมบูรณ์นำไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ ช่วงเวลาภาพฉากเสียงสังโยชน์ทั้งสิบประการนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราตัดสินหรือตำหนิตัวเองหรือผู้อื่น สังโยชน์ทั้งสิบประการนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราตัดสินหรือตำหนิตัวเอง แต่มีไว้เพื่อให้เรา รู้และวางแผนการปฏิบัติ ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ดูนะครับว่า หนึ่ง ความคิดเรื่องตัวตน ยังเข้มแข็งอยู่หรือไม่ สอง ความ โกรธเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนและนานเท่าใด สาม เรายังรู้สึกอยากเปรียบเทียบตัวเอง กับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ทุกครั้งที่คุณสังเกตเห็นกิเลสเหล่านี้เบาบางลง นั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณได้ ก้าวหน้าแล้วบนเส้นทางอริยมรรค ขอให้ทุกท่านจงมีปัญญาเห็นแจ้งในสังโยชน์ และสามารถละมันได้ในที่สุดครับ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ออกไปนะครับ